สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ทักทายกันบ่ว่าจะเป็นไผอยู่ไสทักทายกัน เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ มีหยังก็มาคุยกันพี่น้องคะสองสามมื้อบ่ได้คุยกัน เพราะว่ามีธุระบางสิ่งบางอย่าง ต้องไปจัดการไปสะสางพี่น้องเอ้ยเนาะบัดตานี้ว่างแล้ว ว่างแล้วก็มานั่งคุยกันคือเก่า ดีเจส่งข่าว เว้าข่าวแสดงความคิดเห็นร่วมกันไปพี่น้องคะข่าวเก่าข่าวใหม่ก็เอามาคุยกันหม่องนี้ละนะพี่น้อง คลิปนี้คุยกันที่หลายๆคนเพิ่นเอิ้นขยะโซเชียล อ่าเว้าถึงคนที่มาคอมเมนต์บ่ดี มาคอมเมนต์ลบๆอ่าพวกบ่สร้างสรรค์ว่าซั่นพวกบ่มีเวียกมีงาน พวกบ่ฮู้จักเฮ็ดหยัง พวกสัมภเวสีเพิ่นว่า มาขอเศษขอเลย มาขอส่วนบุญว่าซั่นนะคะ นี่คอมเมนต์จากพี่น้องนะ สิ่งที่เว้าออกมานี่ สืบเนื่องจากจักมื้อวานมื้อก่อนเนาะพี่น้องเนาะพ่อเอกเพิ่นเพิ่นโพสต์อ่าพ่อเอกพ่อของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ เพิ่นโพสต์ใน เฟซบุ๊กส่วนโตเอกหนองคูพี่น้อง ที่หลายคนได้ฮู้ได้เห็น ได้วิพากษ์วิจารณ์กันไปแล้วล่ะนะคะ สาวน้ำยืนขออนุญาตเอามาเอามาคุยกันอ่าเอามาเว้าเรื่องนี้อีกจักนิดหนึ่งพี่น้องพ่อเอกค่ะ เอกหนองคูรู้สึกซึมเศร้าเพิ่นว่า เพิ่นโพสต์ขึ้นมานะคะ ผมบ่ได้เฮ็ดหยังผิด แต่ยังมีคนด่าผมทำคลิปเดือนเป็นแสน มันกี่เดือนแล้วที่ทำมา ผมกะบ่ได้เข้าบัญชีผม หาว่าผมรวยสงสารน้อง เกือบสองปี ผมมีเงินแค่สามหมื่นในบัญชี ผมทำงานทั้งขับรถ อดหลับอดนอนอืมทั้งถ่ายคลิปยังว่าผม คนอื่นทำคลิปรวยเอารวยเอาอืมทำไมไม่ว่าเขา ยามจนผมก็จนด้วยกัน ยามจะมีจะไม่ให้ผมมีบ้างเลยบ้างเหรอ ไปต่างประเทศก็ถูกด่าทำอะไรก็ผิดหมด เสียความรู้สึกมากๆ พูดอะไรมากก็ไม่ได้ โลกโซเชียลมันคือมายาแสดงได้ แต่ผมแสดงไม่เป็น สุดท้ายนี้ผมขอแค่สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินใช้นิดหน่อย ไม่ขาดมือ ไม่รวยก็ไม่เป็นไร อยู่แบบที่เคยอยู่ก็พอแล้ว รู้ตนซาดเจ้าของแล้วล่ะเพิ่นว่า นี่คือโพสต์จากพ่อเอกนะคะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็แชร์มาที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนำนะคะ ก็แสดงว่าต้องมีคนเข้าไป อ่าคอมเมนต์หรือว่าอาจจะมีการนินทาเนาะอ่าว่าร้ายอืมนินทามันต้องต่อด้วยว่าร้ายถ้าว่าดีเนี่ยเขาก็บ่ว่าดอกนินทาทางดีนี่มีบ่มีพี่น้องแต่ส่วนหลายถ้านินทาเนี่ยมันมักจะว่าร้ายว่าซั่นเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยคือเพิ่นว่านั่นล่ะเนาะเพิ่นคือพ่อของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเด้ค่ะพี่น้องพ่อของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มื้อนี้ต้องยอมรับนะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี้คือซุปเปอร์สตาร์แม่นบ่คะไปไสมีคนหูจัก เอฟ ซี หลายทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วประเทศทั่วโลกคือว่าเนาะมาลงมาไล่ได้คืนละเป็นแสนสองแสนได้สู้มือได้สู้คืนพี่น้องคะเอาถ้าแนมในมุมกลับกันสมมติว่าอีหล่ารวยอ้าวรวยเอาอืมบ่จักอึดจักอยากมีเงินหลายสิบล้านในบัญชีแล้วพ่อกับแม่ย่างนำก้นตอกตอกแหวนวงหนึ่งก็บ่ได้ใส่สร้อยเส้นหนึ่งก็คือบ่มีใส่จังซี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งสิถูกว่าบ่พี่น้องก็ถูกว่าคักๆแน่ๆว่าบ่เบิ่งพ่อเบิ่งแม่บ่ดูแลพ่อแม่แม่นบ่คะซึ่งมันบ่แม่นในความเป็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งมันบ่แม่นแบบนั้นบัดตานี้พอเห็นพ่อเอกใส่ทองอืมโอ้ยอยากสิบอกพ่อเอกว่าใส่โลดใส่เป็นโซ่โลดพ่อเอกเอ้ยเพราะว่ามันคือหน้าคือตาของลูกของเมียอืมใส่โลดพ่อเอ้ยมีก็ใส่คือว่าเนาะเว้าอีหลีนี่นะคะคือถ้าพ่อเอกบ่ใส่อีหล่าก็สิถูกว่าว่าบ่ดูแลพ่อบ่เบิ่งพ่อเลยติอืมคือปล่อยให้พ่อทุกข์ยากลำบากแท้อ่าแหวนวงหนึ่งก็บ่มีใส่นาฬิกาเรือนหนึ่งก็บ่มีแขวนคนเฮาก็แนมกันมองหันอีกล่ะแม่นบ่แต่ถ้าพ่อเอกใส่บัดตานี้ก็หาว่าบังเบียดลูกจังซี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นคือพ่อของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะในการที่เพิ่นจะถ่ายคลิปแล้วได้เงินเดือนละเป็นแสนสองแสนหรือหลายกว่านี้ในอนาคตมีโอกาสเป็นล้านหรือหลายล้านนะมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าคำว่าพ่อของอีหล่าอุ๋งอิ๋งพ่อของซุปเปอร์สตาร์เพิ่นถ่ายคลิปนั่นคือเพิ่นเฮ็ดงานแม่นบ่คะการที่เพิ่นเฮ็ดงานบัดตอนนี้เพิ่นสิได้มีรายได้เท่าใดมันก็เป็นเรื่องของเพิ่นการที่เพิ่นจะซื้อทองมาใส่มันก็เป็นเรื่องของเพิ่นแม่นบ่คะเพิ่นบ่ได้ขออีหล่าอุ๋งอิ๋งเด้พี่น้องเพิ่นบ่ได้บอกว่าอีหล่าพ่อขอเงินไปซื้อทองเนี่ยจักห้าบาทสิบบาทเพิ่นบ่ได้ว่าแม่นบ่เพิ่นก็เอาของเพิ่นอ่าเอาเงินจากของเพิ่นไปซื้อมาใส่คือว่านั่นล่ะถึงแม้ว่าเงินจะบ่ได้เข้าบัญชีเพิ่นก็เชื่อว่าน่าจะเข้าบัญชีแม่น้อยอ่าเข้าบัญชีแม่น้อยแม่น้อยกับเพิ่นก็คนเดียวกันพี่น้อง ผัวกับเมียก็คนเดียวกัน แล้วอีหล่ากับเพิ่นนี่จริงๆก็ครอบครัวเดียวกัน แต่ถ้าอีหล่าให้ก็บ่ผิดเด้พี่น้อง แม่นบ่ เพราะว่าถ้าบอกว่าอุ้ยเงินบ่พอแม่แม่ เอฟ ซี นะ อ้าว ให้แล้วพี่น้องให้ไปแล้ว ถ้าสมมุติว่ามื้อนี้อีหล่าจะหยิบยื่นให้พ่อแม่ อ่า หนูซื้อทองให้พ่อเด้อ ห้าบาทสิบบาท หรือหลายกว่านั้น เออ ซื้อให้เป็นร้อยบาท มันก็เป็นเรื่องของอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้อง แม่นบ่ มันก็เป็นเรื่องของอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะ แล้วลูกมีหน้าที่จุนเจือพ่อแม่ แม่นบ่คะ แต่มื้อนี้เนี่ย สุดยอดขนาดใดแล้ว ดีขนาดใดแล้ว พ่อเอกเราบ่ได้เอานำอีหล่าเลย เราทำงานของเรา งานของเราคือหยัง งานของเราคือถ่ายคลิป ลงเพจ ลง YouTube อ่า แต่ข้อดีก็คือเพิ่นเป็นพ่อไง เพิ่นเป็นพ่อของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เวลาเพิ่นถ่ายยอดวิวเพิ่นก็ได้ รายได้เพิ่นก็ได้หลายตามมาแม่นบ่ล่ะพี่น้อง แต่คือเพิ่นทำงานเด้ เพิ่นทำงาน เพราะฉะนั้นเพิ่นจะมี เพิ่นจะได้ เพิ่นจะใส่หยัง หั้นละใส่โลด ใส่ได้หลาย ให้พวกอิจฉาสักตายโลดพ่อเอกเอ้ย เออ เว้าก็เว้าเนาะ สาวน้ำยืนว่า โอ้ยเนาะ เบิ่ง เบิ่งที่เพิ่นโพสต์น่ะเนาะ ได้แต่โพสต์ลงไปในเพจ คือบ่มีเวลาที่จะมานั่งถ่ายคลิป มานั่งอัดคลิปเนาะ อยากสิเว้าแบบนี้ล่ะ ใส่โลดพ่อเอกเอ้ย ให้คนที่มันอิจฉา ให้มันสักดินสักงอ เออ สักตายไปเลยนะ เออ ใส่โลดพ่อเอกใส่หลายกว่านี้ไปเปลี่ยนเส้นอยู่คอน่ะมันหน่อยไป เออ ใส่มันเส้นบักใหญ่โลด <laughs> สั่งเนาะพี่น้อง เออ สั่งคนเว้าแหม ลางเทื่อก็จักสิไปยุ่งยากกับเพิ่นเฮ็ดหยังแม่นบ่ คนเฮาหา ถ้าจะมีเนี่ย มันก็บ่แปลกเด้ แต่ถ้าบ่หาเนี่ย ไปแซะผู้นั้นไปแซะผู้นี้ แล้วเจ้าบ่มีเนี่ย ข้อยจั่งบ่แปลกใจคือกัน ข้อยก็บ่แปลกใจคือกันจั่งซี้แม่นบ่ เพราะว่าเพิ่นหา เพิ่นก็ต้องมีคนหาน่ะ หาด้วยวิธีซื่อสัตย์สุจริตอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นถ้าเพิ่นมีก็สมควรมีเด้ค่ะ แม่นบ่ ยามทุกข์ก็คือเพิ่นว่านั่นล่ะ ทุกข์ก็ทุกข์มานำกัน ยามมื้อสิมีก็ให้เพิ่นมี เออ หั้นละมีโลดเนาะ หั้นละมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นซุมื้อซุมื้อ ให้คนอิจฉามันสักตายไปเลยนะคะ <laughs> จักสิว่าจั่งใด สมพอเนาะ หลายๆคนไปคอมเมนต์ไปเป็นกำลัง อุ้ย เอฟ ซี แห่เป็นกำลังใจให้พ่อเอกนะคะ เออ คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เรื่องราวที่พ่อเอกโพสต์ให้กำลังใจนี่เนาะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังบวก คนที่เป็นกำลังใจหลายแฮง อาจจะมีบางคอมเมนต์ลบๆที่เข้ามาคือว่า แต่ว่าสาวน้ำยืนเข้าใจความรู้สึกของพ่อเอกอยู่นะ ซึ่งหลายคนบอกว่าข้ามผ่านแนมผ่านอย่าไปอ่านอย่าไปนั่นนู่นนั่นนี่แม่นบ่แค่นี้ข้ามบ่ได้เลยจังซี่ โอ้ยพี่น้องคะคนเฮาปริมาณความสุขความทุกข์มันบ่คือกันค่ะ มันก็ต้องมีบ้างตอบโต้บ้าง โพสต์ระบายออกมาบ้าง คือว่าเนาะ กับ มันก็ส่วงตั่วล่ะพี่น้องเห็นบ่ เห็นหลังๆมาเห็นพ่ออาชิตะเลาไปถามแล้วเดะ เลาไปถามเลาก็ยิ้มอยู่เดะล่ะพ่อเอกเลาก็ยิ้มเลาก็หัวเลาก็แบบเหมือนเลาส่วงแล้วนะพี่น้องแม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะ ก็หนีบ่พ้นดอกพี่น้องหนีบ่หนีบ่หวิดคือว่านั่นล่ะเนาะ ถ้าอยู่ในโลกโซเชียลแฮ่งเป็นพ่อของซุปตาร์แฮ่งเป็นพ่อของคนดัง คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยบ่ว่าพ่อเอกแม่หน่อยหนีบ่หวิดค่ะบ่คนหนึ่งก็คนหนึ่งอ่า ผู้นั้นเดี๋ยวก็ผู้นั้นมาแซะเดี๋ยวก็ผู้นี้มาแซะ อ่า คนเก่าอาจสิย้อนกลับมาอีกจั่งซี้แม่นบ่ เพราะฉะนั้นหนีบ่หวิดอีหลีเด้อค่ะเรื่องนี้เด้อ ก็เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ให้ได้เว้าได้ถอนเนาะเหลือใจแหม เลาก็เฮ็ดงานของเลา ถ้าเลาสิมีเลาสิได้นี่ก็มันก็บริสุทธิ์เดะค่ะ แม่นบ่คนเฮ็ดงานก็ย่อมมีย่อมได้เฮ็ดแล้วบ่มีบ่ได้จักสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังคือว่าแม่นบ่ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พ่อเอก แล้วก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันบ่ว่าจะเป็นไผอยู่ไสนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ